อ่ะไปดูกันต่อสำหรับหนุ่มคนนี้นะครับที่เมื่อวานเนี่ยมีการโพสต์ภาพเป็นจดหมายเขียนด้วยลายมือตัวเองเลยนะครับบอกว่าตอนนี้มีคนรักแล้วนะครับแล้วก็จะแต่งงานด้วยล่าสุดนะครับมีอัปเดตมาแล้วสำหรับหนุ่มเฉินวง
ค่ะ
EXO ครับผม ค่าย SM Entertainment นะครับมีแถลงรอบ 2 หลังจากที่เฉินหรือว่าคิมจงแดสมาชิกบอยแบนด์วง EXO วัย 27 ปี เขียนจดหมายนะครับแจ้งข่าวเรื่องหัวใจไม่โสดแล้วก็เตรียมแต่งงานกับหญิงสาวคนที่เขาเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือไปด้วยกัน โดยแถลงหนนี้นะครับเป็นการปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเฉินได้เข้าพิธีแต่งงานกับคู่มั่นสาวนอกวงการรายหนึ่งซึ่งกำลังท้องแก่ 7 เดือนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วณโบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่งครับ อย่างไรก็ตามนะครับแถลงครั้งนี้ทางสังกัดยืนยันเหมือนหนแรกที่ระบุว่าพิธีแต่งของเฉินเนี่ยจะจัดขึ้นเป็นการภายในโดยจะไม่มีการเปิดเผยวันเวลาของการจัดงานออกมาให้ทราบกัน ทางนี้ครับแหล่งข่าววงในของต้นสังกัดศิลปินเปิดเผยเพิ่มเติมว่าคู่หมั้นของเฉินกำลังตั้งท้องแต่เพราะเธอเนี่ยไม่ใช่คนในวงการครับจึงไม่สามารถระบุถึงอายุครรภ์และรายละเอียดอื่นได้
ขณะเดียวกันนะคะยังมีข่าวว่าเหล่า EXO-L ค่ะแฟนคลับวง EXO นะคะหลายคนก็รู้มานานแล้วว่าเฉินมีสาวคนรู้ใจที่คบหากันมานานและช่วงปลายปีที่แล้วค่ะก็ดูเหมือนว่าคนรอบตัวของฝ่ายหญิงต่างพากันแสดงความยินดีซึ่งคาดว่าจะเป็นประเด็นที่เธอจะได้สละโสดกับเฉินนี่เอง ขณะที่ feedback หลังข่าวนะคะเฉินเตรียมวิวาห์ในส่วนของแฟนคลับนั้นก็มีทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างค่ะโดยฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ยก็พากันส่งแฮชแท็กชื่อของเฉินในหลายภาษารวมถึงข้อความอวยพรแสดงความยินดีขึ้นครองเทรนด์โลกเลยทีเดียวค่ะ
ออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับแฟนคลับก็อยากจะให้กำลังใจกับศิลปินนะฮะคือการไปแอนตี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วตอนนี้เขาก็มีเรื่องราวดีๆด้วยนะคือการเข้าพิธีวิวาห์นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ส่งคำอวยพรให้กับหนุ่มเฉินกันเยอะๆนะคะ
ครับ